สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอาใจคอหม่าล่านะครับ พามาพบกับร้านจินทังหม่าล่าทั่ง ร้านตั้งอยู่คูเมืองเชียงใหม่นะครับ ก่อนถึงตลาดประตูเชียงใหม่ ในร้านก็จะเปิดบริการหลายน้ำซุปมากนะครับ เป็นบริการแบบชั่งกิโลนะครับ ในราคาขีดละ 35 บาทนะครับ ใครอยากทานแบบไหนก็เลือกใส่กะละมังไปได้เลย แล้วให้พนักงานจัดให้ หลังจากที่เราเลือกวัตถุดิบที่เราต้องการแล้วนะครับ ว่าเราอยากทานแบบไหน เราสามารถเอาไปให้พนักงานปรุงเป็นเมนูต่างๆ ภายในร้านที่เขาเตรียมไว้ให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับผมอันไหนก็น่ากินหมดเลยครับ เลือกแล้วเลือกอีกก็ยังไม่พอใจ เลือกมันให้หมดทุกอย่างไปเลยครับ และที่สำคัญนะครับ บรรยากาศภายในร้านน่านั่งมากครับ อากาศโล่งโปร่งสบายนะครับ หลังจากเลือกวัตถุดิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ถึงขั้นตอนในการปรุงอาหารแล้วนะครับ เราก็มาที่เคาน์เตอร์เลย ให้พนักงานทำให้นะครับว่าเราจะเอาเมนูไหน ส่วนผมเลือกเป็นหม่าล่าออริจินอลนะครับ